เรากำลังมีหนี้เราอยากจะหมดหนี้ปรารถนาอยากจะมีทรัพย์เราก็สร้างเหตุของการมีโภคทรัพย์เหตุของการมีโภคทรัพย์การให้ข้าวน้ำผ้ายวดยานระเบียบของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยประทีปโคมไฟแก่สมณะหรือพราหมณ์ อันนี้ก็ได้อันหนึ่งเหตุสมปรารถนาอีกอันหนึ่งศรัทธาศีลสุตตาจาคะปัญญาเกิดบอกโยมบอกโอ้โหยังจนอยู่ผมยังไม่มีเงินให้ทานทำยังไงบอกรักษาศีลไปได้ไหมเป็นมหาทานชั้นเลิศยิ่งกว่ารักษาศีลทำอะไรนั่งสมาธิอยู่บ้านว่างๆไม่มีงานทำใช่ไหมว่างดีเลยเหมาะเลยนะนั่งสมาธิเลยเช้ากลางวันเย็นรักษาศีลห้าตลอดนั่งสมาธิสมาธิเป็นกรรมที่ส่งผลในปัจจุบันแล้วก็มีปัญญาเห็นการเกิดดับโยมได้ครบเลยศรัทธาศีลสุตตาจาคะปัญญาและทำไปดูสิชีวิตดีขึ้นไหมมันจะค่อยๆดีขึ้นมีสุตตะสักอย่างเนี่ยแก้ปัญหาได้ทุกเรื่องขอให้เชื่อมั่นในพระพุทธเจ้าว่าพระศาสดาของเรารอบรู้ทุกเรื่องทั้งทางโลกและทางธรรม